สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ลอยเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้โอกาสดีครับมาพ้อสวนทุเรียนมือใหม่ครับพี่น้องเนี่ย ขี่รถบุกป่าฟ้าโด่งเข้ามาในภูคือเก่าละครับมาพ้อเจ้าของเพิ่นกำลังตัดหญ้าพอดีเลยพี่น้องครับนี่เอาก่อนอื่นก็ไปพ้อเจ้าของแล้วก่อนเอาหน้าสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ซื้อหยังครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อล่าครับ
อันนี้บ้านหยังครับเนี่ย
อันนี้มันเขตบ้านซับสีทองครับ
บ้านซับสีทองตำบลซับสีทองเนาะ
ครับ เมนครับ
เป็นเจ้าของ
อำเภอเมือง
สวนทุเรียนจากไร่ครับเนี่ย
มีอยู่12ไร่กว่าๆครับ
12 ไร่กว่าๆปลูกได้จากปีแล้วนะทุเรียน
ครับ อ๋อมันก็ไอ้ปีกว่า2 ปี <laughs> รุ่นเนี้ยใหญ่สุดก็2 ปีกว่า
โอ้สำเนียงทั้งใดครับคือบ่คือคนชัยภูมิแท้
เมนครับคนแป่
คนจังหวัดแพร่
<laughs> คนแพร่ครับมาได้เมียอยู่พี่
โอ้เลยได้ทำสวน
ครับ
ป้
นี่ก็ปลูกได้ปีกว่า 2 ปี
าหน้ายางชม 2 ปี
ครับ
ป้าเด็ก
แล้วก็ มันบ่งามคือเขามันกำลังจะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
โอ้มือใหม่บ่เคยปลูกจากเทียเล่นบ่ครับนี่
เมนครับอยาก มีต้นทุเรียนน้ำเพลิน
ครับ อันนี้ตีครับ 2 ปี
ลองปลูก ครับไอ้ตัวนี้นี่ยังบ่ฮอด2 ปีครับ
เนี่ย
ตัวนี้เกือบแต่ทางหลังๆนู้นครับ
โอ
ทางหลังนู้น2 ปี
้ ได้จากต้นครับเนี่ยได้จากต้น
กับมันมีอยู่ทั้งหมดนี่40เกือบ40กับ30กว่านี่แหละครับน้อยเดียวบ่หลาย
โอ้เอา
เพราะว่า
เนี่ย ครับ
มันตายก็มีครับปลูกไปแต่ปลูกหลายอยู่แต่มันตายครับ
ครับ 12 ไร่แต่ว่าปลูกบ่เต็มพื้นที่แม่นบ่ครับเนี่ย
เมนครับ แต่มันมีสตอมีหยัง
โอ้มีหลายอย่างหลายแนว
ครบ
ใส่ครับ12 ไร่เจ้าฮอดใส่เนี่ยนั่นนี่
หอดนู่นครับหอดปลาน้ำ
ใส่ พุ่นตี
ห้วยนู่นครับ
โอ้ฟากห้วยนี่ก็แม่นอีก
ครับห้วยข้างล่างนู่นนะมันเป็นลำห้วยรอบครับ
โอ้ พุ่นน่ะพุ่นตี
เมนครับมองต้นไผ่นู่นนะ
เราทางลงได้ครับนี่คำ
ทางลงนู่นครับ
โอ้มันเป็นสองแปลงตีเนี่ย
บอเป็นแปลงเดียวเนี่ยครับเรามันมีทางลงเฮ็ดถนนลงทางนู่น
แต่ว่าอันนี้เฮ็ดอิหยังบ่ได้แม่นบ่ครับ
อันนี้นะกาอันนี้คือตั้งแต่นี่มามันบ่ได้ตัดหญ้าเลยบ่มีเวลาเลย
โอ้แต่ว่า
มันก็เลยปล่อยหกครับ
หกเลยแต่ว่าคันปลูกของปลูกได้อยู่
ครับอันนี้ก็ย้อนปลูกทุเรียนเหมือนกันก็นะปลูกงอกปลูกทุเรียนแล้วก็มันตายหมดครับ
เนี่ยลุ่มๆเนี่ย
ครับ
แต่ว่าต้นนั้นยังอยู่เลยครับเนาะพุ่นเนาะ
ครับ
โอ
มันก็ยังเห้ลือเลาะๆนี่แต่ส่วนข้างล่างนู้นได้เหลือต้นเงาะอยู่ลุ่มพุ่นต้นนึง
ครับ แต่ว่าปลูกทุเรียนแบบมือใหม่แบบภาคเหนือเลยนี่ปลูกบ่คือหมู่เล่นบ่น่านี่
<laughs> เมน
มื้อนี้เป็นไดคือได้มาตัดหญ้าดีแท้ครับเป็นไดมื้อนี้
กับวันนี้พอดีลูกน้องว่างเจ้าของก็ว่างก็เลยพากันมาตัดหญ้า
โอ้ ปกติทำอาชีพอีหยังครับบ่แม่นเกษตรกรตัวแท้ติ
โบเมนครับ
โอ
ผมรับเห้มาก่อสร้าง
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
<laughs> ครับแล้วก็เฮ็ดไม่คมไม่โคหยัง
โอ้ ครับ
แล้วก็แฟนได้ทำงานราชการ
โอ้นี่นะทุเรียน
ครับ
อันนี้คือเป็นทรงแตกดีแท้ครับนี่
เออ อันนี้ บางต้นก็งามบางต้นก็บ่งามครับธรรมดา
อ๋อ อันนี้ก้อนขาวๆมันคืออย่างน่าเฮ็ดเนี่ยเป็นอย่าง
อ๋อผมเอานี่ใส่ครับเอาลูกเหม็นใส่ครับกันแมลงครับ
ใส่เป็นอย่างครับ
ถ้างั้นแมงมันเจาะ
โอ้ก็เลยเอามาห้อยไว้เลย
ใบ อันนี้ก็เลยเอาลูกเหม็นมาใส่
โอ้เนี่ยมีแมงบงใช่
เนี่ยมีแมงบงจะเสียครับ
แล้วว่าได้ฉีดยาน้ำเพิ่นดีครับ
อันนี้ก็ บ่ฉีดครับ
โอ้
เพราะว่าผมบ่
เจ้
มักฉีดยา
12ไร่ฮอดใส่ครับฮอดพูดบ่แถวป่าพุ่นนี่
ตอนนี้อ้อมไปนี่อ้อมไปนี่ก็ปูนป่า
ป้าก่อไผ่นี่ก็แม่น
แมนครับ
ไปยางชมเบิ่งจังหน่อยครับเดิน ไปครับชมพี่น้อง
ฟังก่อไผ่นี่จะเป็นเกาะครับ
ไปพี่น้องตามเราไปเบิ่งสวนทุเรียนแต่ว่าคลิปนี้บ่ได้เน้นปานใดเด้อครับเน้นชมบรรยากาศเนาะนะเนาะ
<laughs> มีบรรยากาศดีอยู่
พี่น้องก็ติดตามไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยว
ครับ
ท้ายคลิปสิมีที่เด็ดครับนี่ว่าเป็นอย่างคือต้องชมเนาะ โอ้ใส่ระบบโซลาร์เซลล์พุ่นเลยครับนี่
ครับ
ลงทุนเบิดหลายปานใดครับโซลาร์เซลล์นี่
โซลาร์เซลล์นี้ รวมทั้งจอนะ 75,000 ครับ
75,000ได้4แผง
ครับ
น้ำนี่ออกสุดยอดเลยบ่ครับนี่
สี่แผงน้ำนี่ออกดีครับเปิดให้เบิ่งหน่อย
ออกเบิดปีบ่ครับเนี่ยโอ้เจาะไหมเนาะ ครับ
น้ำนี่ใสเมื่อ
เอาลองโชว์น้ำมึงดูครับ ลองโชว์น้ำให้มึงดู แต่ว่าน้ำห้วยนี่บ่มีใส่มันบ่ครับน้ำห้วยเนี่ย
น้ำห้วยบ่แห้งครับ
บ่แห้งจากเที่ย โอ้พี่น้องมันเลิกเด้ล่ะครับปวดสั้นติงลิงลงไปเลยครับปวด
น้ำห้วยนี่บ่แห้งตลอดปี
เป็นห้วยบักเลิกน้ำยังไหลอยู่เลยครับผมพี่น้องเห็นบ่พูน โอ้เบิ่งน้ำบาดาลแล้วก่อนครับแล้วหกก็เจาะ โอ้ โอ้บรรยากาศมันครึ้มเนาะ
ครับ ครับเลยแสงมาได้เท่านี้
โอ้บรรยากาศมันฝนสิตกแล้วพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดู ครับปีดครับนี่ทดสอบให้เพิ่นเห็นซื่อๆโอ้พุ่นตีครับฮอดแนวป่าพุ่นตี
ครับ ครับหอแนวป่านู่นครับมองที่ว่าต้นไผ่นู่นแหละครับต้นไผ่ต้นว้านู่นครับ
ครับโอ้แต่ว่ามันสิมาเสียเป็นร่องหลุมอยู่กลางคือห้วยนี่เนาะ
เมน
มันเป็นที่ที่บ่แม่นเพียงปานใดครับนี่มันเป็นหลุม
ครับ เมนมันเป็น ที่
ครับ
บรรยากาศดี
ครับป่ากล้วยทั้งพุ่นบ่แม่นบ่พ่อ
ประมาณที่เขา
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่ก็ได้ครับบ่ข้ามก็ได้หรอก ทั้งพุ่นเฮ็ดเราติครับปลูกคือทุเรียนคือกันบ่ทั้งพุ่น
<laughs> ตัวนู้นก็ปลูกอยู่ครับ
โอ้พวกตัดหญ้าฮอดพ่อ
ครับ มันมาหอดพี่เด้อครับนี่
นี่ครับ โอ้พุ่นน่ะ
หอดข้างไหนแต่ข้างไหนนี่มันทุเรียนมันตายมันเหลือเฉพาะมองนี่ก็เลยตัดมองนั่น
แปลนเบิด นี่ลงไปหันอีก
ครับ
ติดทั้งพุ่นสุดเขตฮอดป้ายางพุ่นบ่ครับพ่อ
ครับแมนครับหอดป่ายางนู่น
โอ้พ่อพี่น้องเบิ่งพุ่นได้ห้วยเป็นเจ้าของห้วยพร้อมเลย
ครับนี่เป็นห้วยน้ำไหลตลอดปี
เนี่ยว่าแห้งจากเทียนบ่ครับนี่
ครับน้ำนี่บ่แห้งครับ
โอ้นี่เอา
ก็เลยเอานั่นมาเกิดไว้เอาบังไว้เวลาเอาสูบวางเอาสูบน้ำขึ้นมารดน้ำต้น้ไม้
นี่กันยังไหลอยู่ โอ จะเป็นฝ่ายโทษไว้น้อยๆเนาะ
แมนครับ
นี่ครับเห็นบ่เจ้าของสวนทุเรียนมือใหม่แต่ว่า
แต่ต้นข้างหลังนั่นก็ใหญ่เติบนะแป๊ก
โอ้มันมัก
อยู่มองแดดบ่ใหญ่แล้วก็ยองห่มใหญ่ดี
มันมักหมแต่ว่าเป็น2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ
ก็มันปลูกพร้อมกัน
ครับ
แล้วก็มันคือมันใหญ่บ่เท่ากัน
ตอนนี้มีทุเรียนทั้งหมดจากต้นก็ลืมแล้ววัน
มีอยู่30กว่าต้นครับ
30 กว่าต้นแต่ว่าอย่างอื่นเดี๋ยวมีอย่างในสตอ
ครับ อย่างอื่นก็มี
สตอใหญ่แล้ว
เงาะมีสตอท่านใหญ่ละ
มีเงาะ ทั้งนี้เด้อครับฮอดเลยพูดตีฮอด
ทางนี้ก็พูนครับป่าไผ่นู่นครับ
ปาดหลายอยู่สม
ป่าไผ่ก็อ้อมไปนู่นตรงนั้นมันเป็นห้วยครับมันเป็นห้วยอ้อมไปอย่างนี้ครับ
ครับสมพอเป็น12ไร่แล้วเนาะ
ครับ
เอาฮอดอันนี้แต่ว่า
12 ไร่กว่า
มีโครงการนี่สิบ่ทำต่อเป็นไดครับโครงการได้เข้ามา
โอ้ กะว่ามันบ่วาง
คนบ่ว่าง
มันบ่มีเวลามันบ่มีเวลา
โอ้บ่มีเวลาดูแล
อันนี้ก็ เดือนกว่า2 เดือนแล้วนี่ครับ
เนี่ยผมก็ได้มาตัดนี่พี่น้องเห็นบ่สิ
เมน
ก็เลย
น้ำนี่คือว่าทุเรียนของผมนี่มันเป็นทุเรียนธรรมยุทธ์ครับ
ครับ
ต้องอดทน
ครับบ่ได้หดน้ำเลยติเนี่ยครับนี่
ครับ ต้องอดทน
แต่ว่าก็เลยว่าเป็นจังไดบ่อยากดูแลต่ออยากให้ผู้อื่นเอาไปดูแลต่อบ่
แม่น ใจครับก็เลยว่าอยากจะขายครับ
โอ้อยากจะขาย
ครับ
เนี่ยที่เท่าใดก็ครับนี่
เนื้อที่12 ไร่กว่าๆครับ
12ไร่กว่า
ครับต้นเงาะกันใหญ่แล้วครับต้นนี้
โอ้ต้นเงาะโอ้นี่ต้นเงาะเอาพี่น้องให้เบิ่งต้นเงาะก่อนครับนี่
ครับ ต้นเงาะ
แต่ว่าก็เป็น เนื้อที่ของ12ไร่เนาะ
เมนครับ 12 ไร่แล้วก็มันมีห้วย
นี่พี่น้องนี่ต้นเงาะก็ใหญ่แล้ว
มีลำห้วย
มีลำห้วยพร้อมมีน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ให้เบิดเลยบ่ครับนี่
น้ำนี่ ครับ เมนครับน้ำนี้บ่แห้งครับตลอดปี
น้ำก็บ่แห้งโอ้ก็สิขาย
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเจ้าของเลยบ่ได้มาดูแลถ้าดูแลนี่ก็ใหญ่ดีอยู่นี่
โอ้เจ้าของบ่ได้ดูแล
ครับ
แต่ว่ามีเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนี่
มีครับของผม0857064515ครับ
ครับผู้ใดสนใจอยากได้สวนทุเรียนเป็นเจ้าของที่ก็โทรมาปรึกษาแล้วเนาะนะเนาะ
ครับ ครับมาเบิ่งได้เลยครับ
ว่าน่ากลับไปทางเก่าไป หาอาเซียดูอาเซียเพิ่นขับรถมาหยังบ่
เออนะ
โอ้แต่ว่าสวนทุเรียนนี่ก็บ่เสียดายติครับลงทุนมาเฮ็ดปานนี้แล้วแหม่
ก็จำมันเท่าเจ้าของกับบุมีเวลาเนาะ
โอ้เจ้าของ
ให้คนอื่นดูแลต่อไปเถอะ
บ่ค่อยมีเวลาเนาะ
ครับ
ครับนี่เอาเบิ่งไป บ่แม่นไทแขกที่มาเบิ่งทีทางหรือทางนอกเห็นรถจอดอยู่ทางนอกบ่ครับอีกคันหนึง
<laughs>
มี30ต้นทุเรียนกับ30
สตอก็ออกฝักบ้างไม่ออกบ้าง
ครับ โอ้ทั้งพุ่น ฮอดข้างล่างแม่นเบิดบ่ครับเนี่ย
เมนเมิดครับ
เขตแดนกันหม่องคุ้มๆทั้งนี้เลย
เขตแดนมันห้วยครับ
เป็นห้วยเลยโอ้เอาครับ
ครับมันเป็นห้วย มันเป็นห้วยรอบ
12ไร่พุ่นละครับบัดเอา
รอบลำห้วย
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเรามาตามเบอร์โทรทางในคลิปบางหันเด้อพี่น้อง
ครับ ครับสนใจมาเบิงเลย
เดี๋ยววันนี้สิโค้โง่ออกมาทางนอกอีก เอาครับออกมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องพวก สงสัยมีอาเซียมาดู ว่าครับพี่น้องผู้ควักมือไวๆอยู่
เออ <laughs>
เอาครับนี่แหละครับผู้ใดสนใจกันเนี่ยที่ทั้งพุ่นกับเมียนเบิดห้วยนี่เป็นกรรมสิทธิ์เบิดเลยเนาะนะเนาะ
แม่นครับห้วยนี่เป็นกรรมสิทธิ์ของผมนี่แหละครับ
คันสิเฮ็ดเป็นรีสอร์ทหรือเฮ็ดหยังก็ค่อยมาเฮ็ดเอาครับเนี่ย
ครับมาเฮ็ดเอาได้
เจ้าของเราบ่มีเวลาดูแลครับนี่
บ่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดครับออกไปนี่ก็เป็นลาดพักหนามครับ
ครับ เอ๊ะแต่ว่าไฟฟ้าบ่ทันมีแม่นบ่ครับไฟฟ้า
ไฟฟ้ายังบ่มีครับมีมาหอดบ้านอาจารย์นี่ครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้คันต่อเข้ามาอีกจากเม่นนี่
ต่อเข้ามาอีกกับมันกับโอ้มันอย่าพอโหลมัน
อันนี้ทางเข้ามาโดยตรงแล้วบ่ครับนี่
แม่นครับทางไปทางสวนบุคคลนี่แหละครับทางเข้ามาผมนี่แหละ
อ๋อของเจ้าโดยตรงบ่ครับเรื่องใด
ครับแม่นครับ
โอ้นี่ครับเรามีทางแต่ว่าไฟฟ้าบ่ทันมี
ครับไฟฟ้ามีมาหอดบ้านหลังนั่น
น้ำบาดาลมีโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับถ้าจะต่อมากับประมาณพุ่นเกือบโลนะครับนี่นะ
เนี่ยโอ้ต้องพ่วงไฟเข้ามา
ครับ
แต่ว่าขันบ่พ่วงก็เอาโซลาร์เซลล์ใส่ไปก่อนเนาะ
เอาโซลาร์เซลล์นี่ครับ
นี่แหละครับที่เราก็เป็น เป็นคล้ายๆว่าเป็นคนละพื้นเนาะนะเนาะเพราะมันมีห้วยอยู่กลางเนี่ยพี่น้อง
แม่นครับ
ทั้งพูนแม่นเบิดเลยครับทั้งพูนนะ
ปุ่นแม่นหมดครับ
แล้วก็กอไผ่นั่นก็แม่นเบิดเลยครับฟ้ากอไผ่พุ่นก็แม่นหมดพี่น้อง
ก่อไผ่นี่ก็แม่นครับ
ให้เบิ่งคักๆเลยหน่อย นี่ครับ แต่ว่ามีรถมาอีกคันหนึ่งเรามาเบิ่งทีคือยืนอยู่ไก่แท้ถ่ายเจ้าของเพิ่นตี
<laughs>
เสียมาเบิ่งทีเพิ่นตีเนี่ยครับเสียอาร์ตเนี่ยเหรอ
อืม
เป็นไดงามบ่ทีเพิ่นน่ะ
เป็นได้ใช้ได้บ่
สนใจว่าสนใจว่า นี่แหละครับที่สวยครับสวนทุเรียนขายเบิดสวนเลยครับบ่แม่น อันขายแล้วสิมากวนทุเรียนดอกบ่แม่นนะครับขายเบิดสวนเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรในคลิปแล้วพี่น้อง
ขายหมดครับ
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ